คันนี้นะครับ TOYOTA FORTUNER 2.4 Legender ขับ 2 เกียร์ออโต้ปี 2021 หลังคา Black Top ทั้งหรูทั้งดูสปอร์ตเลยนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 50,000 โลเท่านั้น ออปชันน่าใช้สุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้จะมีออปชันอะไรให้บ้าง เริ่มที่ไฟหน้าเลยนะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบดีไซน์โฉบเฉี่ยว แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Double LED และมีไฟ Daylight มาให้แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ ตัดด้วยสีดำเป็นแบบ Black High Gloss และมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 จุดด้านหน้านะครับ ล้อนะครับให้มาเป็นขนาด 20 นิ้ว เป็นดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยครับ ส่วนแม็กเป็นลาย two-tone แบบ double spoke ดีไซน์สวยมากๆครับ และมีกล้องรอบคัน 360 องศา ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED แล้วฝาท้ายคันนี้นะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ส่วนภายในนะครับ เบาะใหม่มากๆเลย เป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชัน แอร์เป็นแบบปรับออโต้แยกอิสระซ้ายขวา และมีกล้อง 360 องศา สามารถถอยจอดหรือขับขี่ได้อย่างปลอดภัย และที่กอริลล่าคาร์ของเรานะครับ ขายเพียง 1,200,000 นิดๆเท่านั้น เพียงคุณนำเอกสารมาครบ สามารถรับรถกลับบ้านภายใน 1 วันได้เลย พร้อมรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ 1.99% ดาวน์ 0%การันตีคุณภาพมากกว่า 344 จุดจาก Full Inspection Thailand ใครมาจากคลิปนี้นะครับ รับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก 10,000 บาท รีบหน่อยนะครับ รถสวยขนาดนี้ไมล์น้อยมากๆ และเข้ามาทดลองขับได้แล้วที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ของเรากอริลล่าคาร์รักรถ รักคุณ